ตัวนี้จะเป็นเครื่องปิดถาดแบบกึ่งออโต้นะครับ วิธีการใช้งานก็คือเราเปิดสวิตช์power แล้วก็เปิดสวิตช์สายพาน สายพานตัวนี้เปิดสวิตช์ของไอ้ม้วนฟิล์มม้วนฟิล์มตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ พอมันถึงจุดเซ็นเซอร์มันก็จะหยุด ส่วนวิธีการทำงานก็คือ มาถึงเราก็เอาถาดใส่นะครับ
ถาดใส่
แล้วก็ ดันถาดเข้าไปเลย
ดันถาดเข้าไป
แล้วก็ใช้มือโยกเอาเวลาปิดฟิล์มครับ
มือโยก จะได้เข้า
โอเคทำต่อเลย
เข้าไป โอเค อ้าว จบ
เดี๋ยวเวลานี่ดูก่อน
เดี๋ยวพี่พากันไป